อ่า สวัสดีครับ ผม Thun Naja นะครับ วันนี้มาขาย ไอ ดี Clash of Clan นะครับ โดย ไอ ดี เวลบ้านนี้จะอยู่ที่บ้าน สิบเอ็ด นะครับ ของทุกอย่างจะทันอยู่ที่บ้าน สิบ นะครับ เพราะเพิ่งอัพเป็นบ้าน สิบเอ็ด มา แต่ก็มีตัวนี้แล้วนะครับ อยู่ที่เวลหนึ่ง มี Eagle นะครับ แล้วนะครับ เวลตัวละครของตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะครับ โดยแคนอยู่ที่เวลสี่นะครับ เป็นรองแคน ลีกจะลีกสูงสุดจะเป็นตามนี้นะครับ สามพันสองร้อย อันนี้ลีกปัจจุบันนะครับ เพราะเพิ่งเล่นมา โดยคิงจะอยู่ที่เวลยี่สิบเอ็ดนะครับ ควีนเวลสามสิบนะครับ วอร์เดนเวลสี่นะครับ แล้วน้ำยาแล้วก็กองกำลังจะตามนี้เลยนะครับ จะเน้นเปก้าหน่อยนะครับ ไอ ดี นี้ครับ ตามนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นขายยกเมลนะครับ เชื่อมกับสเปลพาดเอ้ย สเปล น่าจะสเปลนะครับ สเปลพาดแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ล็อกอิน Facebook นะครับ ขายยกเมล เมลสะอาดครับ ตัวนี้ ตัวทอง เอ้ย ตัวเพชรของ ไอ ดี นี้ครับ อยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับ เอ่อ จะมีคลังของน้ำ คลังน้ำยานะครับ คลังน้ำยาสักครู่นะ นี่ครับ ไอเทมเวทมนต์จะมีตามนี้เลยนะครับ น้ำยาพลัง น้ำยาทรัพยากรเนี่ย ตัวเร่งนะครับ ตำรับ ตำ ทุย ตำรับผู้กล้านะครับ ตามนี้เลยนะครับ คนงานห้าแล้วนะครับ มาดูบ้านมืดกันต่อเลยครับ บ้านมืดของเวล ของตัว ของ ไอ ดี นี้อยู่ที่เวลเจ็ดนะครับ ของยังไม่ตันนะครับ ดูตามนี้นะครับ เป็นยังไง กองทัพจะ นี่เลยครับ กองทัพตัวนี้จะเน้นเป็นแม่มดนะครับ แล้วก็เป็นแม่มดที่เสกข้างข่าว แล้วก็เป็นตัว ตัวนี้นะครับ ตัวปืนใหญ่ ตัวนี้จะเน้นอยู่สอง แล้วก็เน้นยักษ์นะครับ ผู้กล้าอยู่ที่เวลหกครับ ตามนี้เลย ลีกสูงสุดของบ้านมืดนะครับ นี่ครับ สองพันสามร้อย โอเคนะครับ อ่า ถึงเวลาแล้วครับ ตัวนี้เปิดราคาขายอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะครับ ถ้าใครงบไม่ถึงลองมาคุยคุยกันได้ครับ แล้วผม ถ้าใครอยากซื้อตัวนี้ผม เอ่อ ใส่ช่องทางติดต่อไว้ใต้คลิปนะครับ ตัวนี้ สี่ร้อย บาทรับโอน รับ เอ่อ True Wallet รับหมดนะครับ โอนผ่านธนาคาร True Wallet ก็ได้นะครับ ถ้าอยากได้ก็ติดต่อมาใต้คลิปนะครับ วันนี้ผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ